ประเทศไทยเราเนี่ยรู้สึกว่าเราได้เป็นเกียรติที่บริษัทคาไซเนี่ย
อืม
ผลิตกล้องแล้วก็ลงชื่อประเทศเราในตัวกล้องด้วยครับพระเนี่ยมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราแล้วก็กล้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นของคู่กายเลยครับ
อืม
ถ้าเราจะมองเห็นสิ่งเล็กๆที่เกินกำลังสายตามนุษย์เราเนี่ย
ครับ
เราต้องอาศัยเขาเลยครับ
กล้องแบบนี้ ที่มูลค่าต่างๆนานาประเมินจากอะไร
หนึ่งเลยครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Paul Mega Channel นะครับวันนี้อยากพา FC ทุกท่านนะครับมาพบกับ ผู้เชี่ยวชาญนะในเรื่องของอาวุธคู่กายของนักสะสมนั่นก็คือกล้องส่องพระนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยอลังการมากและกล้องส่องพระเนี่ยมีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับแต่ก่อนอื่นขอแนะนำแขกรับเชิญก่อนนะครับขอต้อนรับคุณยิ่งยงเทียนทองดีและก็คุณอรุณชัยวงศ์อัศไพบูลย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
พี่สวัสดี
ครับพี่ปอ
ครับพี่พอ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผม
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติกับรายการ Paul Mega Channel นะครับวันนี้เนี่ยโอ้โหอลังการมากเพราะว่ากล้องเนี่ย ผมบอกได้เลยนะ ไม่สามารถหาดูได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ากล้องในแต่ละอันแต่ละรุ่นเนี่ยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาและมีตำนานแต่ละรุ่นสมัยสงครามโลกครั้งที่2เลยนะแล้วเขาเก็บมาเนี่ยโอ้โหผมว่ามูลค่ามหาศาลเหมือนกันก็เราเริ่มกันดีกว่าอยากจะให้ทั้งสองท่านแนะนำก่อนว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะครับ
ผม ตุ้มนะครับหรือยิ่งยงเทียนทองดีนะฮะก็ ปกติก็ทำงานอยู่ในประเทศเยอรมนีนะฮะแล้วก็ รู้สึกว่า รักและชอบพระเครื่องนะฮะอันดับแรกเลยแล้วคราวนี้
อืม
ก็รู้สึกว่าเอ๊ะเรารักเราชอบพระเนี่ยเราต้องมีกล้องฮะ ก็เลย พอดีกล้องพวกนี้มันอยู่ในบ้านแฟนผมพี่พอ
อ๋อ อ่ะอีกท่านหนึ่งครับพี่เล็กขอแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับผมอรุณชัยวงศ์อัศไพบูลย์ครับหรือชื่อเล่นว่าเล็กนะครับ ผมก็ เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักสะสมพระเหมือนกันในเมื่อผมเป็นนักสะสมพระอาวุธของผมก็หนีไม่พ้นที่จะเป็นกล้องนะครับ
แน่นอนฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีการศึกษาแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆครับ
สะสมกล้องเนี่ย เราหลงเสน่ห์ยังไงฮะ
พอได้มาสัมผัสจริงๆกล้องเนี่ย โดยปกติแล้วเราจะรู้แค่ว่ากล้องตัวหนึ่งเลนส์แบบนี้
ครับ
ส่องพระได้แบบนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
กล้องเนี่ยไซส์เนี่ยเขา พัฒนามานานมากแล้วครับมันจะมีหลายเลนส์หลายรุ่นหลายแบบแล้วแต่เฉพาะงานด้วยครับเพราะฉะนั้นการที่เราเข้าไปศึกษาและสะสมเนี่ยมันทำให้เรารู้ลึกแล้วก็
อืม ครับ
เริ่มจะอินเริ่มจะลุ่มหลงกับมันเพราะว่ามันเป็นประวัติส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ครับแม้กระทั่งกล้องบางตัวบางรุ่นฮิตเลอร์ก็ยังเป็นคนออกแบบ
ครับ อืม โอ้โห
ครับ
แล้วส่วนของคุณตุ้มนี่หลงไหลสะสมกล้องเพราะอะไรครับ
ผมว่ามันเป็นอะไรที่คาไซส์เนี่ยนะฮะ เป็นเลนที่ไม่มีชาติใดเนี่ยสามารถทำได้ใกล้เคียงเลยฮะ
คาไซนี่เป็นของประเทศ
เยอรมนีครับ
เยอรมัน
ครับแล้วพอเรามาเรียนรู้มาศึกษาเนี่ยเรารู้ว่าโอ้มันมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานซึ่งเกี่ยวพันกับประเทศไทยด้วยครับพี่ปอ
ครับยังไงฮะ
ก็คือกล้องเนี่ยตั้งแต่สมัยรัชกาลเราต้องเอ่ยถึงรัชกาลที่5เลยย้อนกลับไปนะแล้วคราวนั้นก็มันก็เริ่มการค้าไทยเยอรมันมาแล้วก็ประเทศไทยเราเนี่ยรู้สึกว่าเราได้เป็นเกียรติที่บริษัทคาไซเนี่ย ผลิตกล้องแล้วก็ลงชื่อประเทศเราในตัวกล้องด้วยครับพี่
ในตอนนั้นเขาไม่ได้ลงประเทศชื่อเป็นประเทศไทยเนาะ
ใช่ครับ
ต้องเป็นใช้เป็นสยามป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจของคนไทยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เป็นหนึ่ง
เรา
เท่ากับว่าเลนส์หรือว่ากล้องพวกนี้เข้ามาตั้งแต่ยุครัชกาลที่5ไหมฮะ
ใน
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเมื่อก่อนเขาเอาไว้ดูอะไรกันครับ
ในยุคสมัยนั้นคือเราดูจิวเวลรี่
จิวเวลรี่เพชรพลอย
ครับเพชรพลอยครับ
เพราะว่าเรามีการค้าระหว่างประเทศตอนนั้นแล้วสมัยรัชกาลที่5คือเราเปิดประเทศแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วกล้องเนี่ยบางตัวเนี่ยณสมัยนั้นนะมัน
ใช่ครับ
ถ้ามูลค่าของเขาเนี่ย
ครับ
คนธรรมดาซื้อไม่ได้นะครับ
โอ้
แพงมากครับ
เมื่อก่อนเขามีการซื้อขายไหม
มีครับแต่แพงมากครับแพงมากครับแพงจริงๆครับ
แพงมาก ก็เท่ากับว่าพวกข้าราชการหรือระดับสูงๆถึงจะได้
ใช่ครับจะมีถึงจะได้ครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือไม่ก็เป็นพวกเชื้อพระวงศ์ถึงจะมีครับสมัยก่อนไม่แพร่หลายแต่มันมีน้อยมาก
เชื้อวง ครับ สะสมกล้องมาเนี่ยกี่ปีแล้วครับเอาคุณตุ้มก่อน
โอ้ตัวผมเนี่ยนะฮะ ก็คือตอนแรกจริงๆแล้วกล้องพวกนี้มันอยู่ในบ้านผมบ้านแฟนผมนะฮะเราก็ไม่รู้หรอกครับ
ครับ อืม
พอเริ่มมาสะสมพระเอ๊ะกล้องคาไซส์คนไทยเขาเล่นกันเนี่ยฮะ
ครับ
ด้านในบ้านเรามันมีเยอะแยะแล้วก็เลยเริ่มมาศึกษา
ฮะ
ซึ่งน่าจะ ร่วม20 ปีได้แล้วครับ
ครับ
ผมก็ศึกษาว่ากล้องตัวนี้เฮ้ยทำไมมันเขียนตาประเทศไทยเราก็เริ่มศึกษาเริ่มถามคนที่บ้านว่ากล้องพวกนี้เขาส่งไปยังประเทศไทยมาไงเราก็เริ่มค้นคว้ามาเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
จนมันหลงเสน่ห์มันเข้าไปแล้วพี่ปอ
อ่า
ครับ
20 กว่าปีนะ
20 กว่าปี
ได้ครับ
คุณพี่เล็กประมาณเดียว
ผมก็ประมาณ 5-6 ปีนะครับที่เข้ามาคลุกคลีวงในจริงๆนะครับก็ได้รู้จักกระตุ้มแล้วก็เริ่ม
5 ปีอ๋อ ครับ
เห็นของเริ่มศึกษาเริ่มพอศึกษาก็เริ่ม
อืม เราลงลึกเลยอันนี้
ใช่
เริ่มอินเริ่มอินครับ
<laughs> เริ่มอินใช่ครับ
โอ้โห มันถือว่าเป็นของสะสมไหมกล้อง
เป็นของสะสมนะครับเป็นของสะสมอย่างหนึ่งอย่างชุดพวกนี้มันก็หาที่ไหนไม่ได้
อ่า ครับ ฮะ
มันเป็นเรียกง่ายว่ามันเป็นของสะสมที่มีมูลค่าทางประวัติศาสตร์ด้วย
ฮะ ครับใช่เพราะว่าประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะ
ใช่ครับ
มากครับพี่ปอ
กล้องเนี่ยโอ้โหแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยใน EP นี้เราพูดในมุมของ ข้อมูลทั่วไปก่อน
ยินดีครับ
EP ถัดไปเนี่ยผมจะเจาะลึกเลยแต่ละรุ่น
ได้เลยพี่ ได้ครับ
body แต่ละอันแล้วก็เลนส์แต่ละตัว
ครับ
ว่ามันดียังไง แล้วความนิยมอะครับว่าเราเล่นเป็นกล้อง body เหล็ก body พลาสติก
สำหรับตัวผมเองนะฮะ
อืม
คือเหล็กเนี่ยผมก็ชอบเป็นโลหะนะฮะซึ่งไซส์เนี่ยผลิตโลหะหลายอย่างมากครับอย่างเช่นเป็นโลหะเงิน
ครับ
ผสมนะฮะเป็นแบเรียมนะฮะแล้วก็เป็นทองเหลืองชุบ
อืม อ๋อครับครับ
ครับ เนี่ยฮะแล้วก็แต่เนื่องจากการใช้งานบางทีจะหนักนิดนึงพี่ปอ
อ่าใช่เพราะเป็นโลหะ
ใช่ครับเป็นโลหะ
เวลามันจะหนักมือ
มันจะเมื่อยๆเนี่ย
จะหนักมือ
มันจะ
ถ้าส่องทั้ง
ใช่ครับ
หนักมือครับ
วันอาจจะเออใช่ใช่
ใช่ครับ
ส่วนมากจะเน้นไปทางสะสมมากกว่าครับตัว
ก็ ฮะสะสม
ใช่ครับ
เป็นเหล็ก
คือเนื่องจากว่าประเทศเราเป็นประเทศที่มีความร้อนชื้น
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วอันนี้เนี่ยกล้องส่วนใหญ่จะมาจากเยอรมันไหมฮะ
ใช่ครับตรงมา
ใช่ครับทั้งหมด
อ่า
จากเยอรมันเลย
เลยครับ
แล้วประเทศที่ได้รับความนิยมในเรื่องของกล้องมากที่สุดก็คือเยอรมันไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องที่มาจากเยอรมันคือเมืองหนาวเมืองหนาวอากาศเย็นเนี่ยความต่างของภูมิอากาศเนี่ยจะไม่เหมือนกันเวลาของที่อยู่ทางนู้นเนี่ยของเขาจะสภาพเนี้ยกริ้งมากแต่พอมาบ้านเราปุ๊บเนี่ยโดนความชื้นเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ความร้อน
ครับ
โอ้โหอันเนี้ยมันจะเกิดการออกซิเดชัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เนื้อเงินต่างๆเนี่ยอาจจะมีความเข้มว่าดำ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้มีผลด้วยไหมฮะ
มีผลมากเลยครับเพราะว่า
มีครับ
อืม
บ้านเราเนี่ยมันมีน้ำในอากาศเนี่ยเราอยู่ติดทะเลไงครับพี่พอ
ครับ
ไอทะเลอะไรแต่ว่าซึ่งทางยุโรปเนี่ยอากาศเขาแห้งไม่มีน้ำในอากาศเขาคงรักษาสภาพได้ดีกว่าเหมือนผักแช่เย็นกับอยู่ข้างนอกครับ
ครับ อืม อ่า
ประมาณนั้นนะ
แม้
โอ้
ครับพี่พอ
แม้กระทั่งกระดาษยังมีผลเลยนะครับ
ครับ อ่า
อยู่ที่นู่นอยู่เยอรมันก็ปกติธรรมดาใหม่ธรรมดาพอมาถึงเมืองไทยไม่เกิน6 เดือนแล้วครับบางอย่างกรอบเลยครับ
กรอบ
กรอบเลยใช่ด้วยความร้อนและความชื้นเนาะมีผลเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มาก
มีผลเยอะมากครับอาจจะมีผล
เขาเลยมาเล่นค่อนข้างเน้นไปทางพลาสติก
ครับผม
ใช่ครับ
เป็น body พลาสติกไป
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เพราะจริงๆแล้ว
โอเค
body เหล็กอ่ะจริงๆแล้วในตัวมูลค่าของเขาก็แพงกว่าแบ็คไลท์เยอะแต่ว่าคนไม่นิยมใช้เพราะน้ำหนักครับแบ็
อืม เขาเรียกอะไรนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะแบ็คไลท์
คครับผม
อ๋อเออผมอยากถามนิดนึงกล้องส่องพระหรือกล้องที่เราเอามาโชว์เนี่ยชื่อเยอรมันแล้วกันเขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับ เขาเรียกไอชลาคาลูเพอร์ครับ
งงเลย
ครับ
ไอชลักคาลูเปอร์
ครับแว่นขยายแปลว่าแว่นขยายแบบพกพาครับ
ฮะ แล้วพระกับกล้องนะครับตอนนี้มีความต่างกันยังไงบ้างอะครับ
พระกับกล้อง
เวลาเราเก็บสะสมอย่างเงี้ย
ในส่วนมุมของผมนะฮะ พระเนี่ยมันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเราแล้วก็กล้องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นของคู่กายเลยครับ
อืม
ถ้าเราจะมองเห็นสิ่งเล็กๆที่เกินกำลังสายตามนุษย์เราเนี่ย
ครับ
เราต้องอาศัยเขาเลยครับ
คือเขาบอกว่ากล้องที่ดีเลนส์ที่ดีมันจะมีผลการลดความผิดพลาด
นี่เรื่องจริงครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะเซียนพระเวลาไปส่องเนี่ยถ้าได้กล้องที่มีคุณภาพจริงๆเนี่ยเลนส์ที่ดีจริงๆมันเจาะนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
คุณตุ้มอธิบายนิดนึงได้ไหมหรือคุณเล็กก็ได้อธิบายนิดนึงเพราะเราก็เล่นพระเหมือนกัน
ครับผมได้ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ
กล้องที่ดีที่เจอมาและประสบการณ์ที่เจอมาเนี่ยเวลาส่องแล้วโอ้โหเห็นข้อผิดพลาด
ใช่ครับจะเห็นข้อผิดพลาดครับเพราะกล้องที่ดีเนี่ยเลนส์เขาจะนิ่ง
อืม ครับ
โฟกัสเขาจะนิ่งจะไวแล้วก็นิ่งเข้าตาปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่เลยแม้
โฟกัสจะไวอาจจะนิ่ง อืม
กระทั่งเราจะขยับพระไปในทางไหนหรือขยับกล้องมันก็ไม่มีผลครับมันโฟกัสมันจะอยู
ครับ ครั่บ
ก็นิ่งแล้วมันจะช่วยในเรื่องการดูมวลสารของพระ ให้เราเห็นจุด สำคัญสำคัญในองค์พระนั้น
อืม
แม้กระทั่งจุดบางจุดที่เป็นสิ่งสำคัญคือสมัยนี้ซ่อมเก่งมาก
ครับ
อืม
พระอุดพระซ่อมพระหัก
ใช่ เนียนมาก
เนียนมากครับถ้ากล้องไม่ดีนี่มองไม่รู้เลยครับ
อ่าโอเคแล้วกล้องดีๆมูลค่าเนี่ยสูงมากๆเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับบางตัวนี่ยิ่งเป็นกล้องชุดพวกนี้มันจะมีมูลค่าสูงมากครับเพราะว่า
อืม อืม
เราไม่ได้มาสะสมทีละตัวแล้วก็มาประกอบกันแบบนี้มันมีชุดของมันอยู่แล้วซึ่งมันเป็นชุดเต็มการจะหาชุดเต็มแบบนี้มันยากมากครับยากมากเพราะจริงๆแล้วสมัยก่อนพอช่วงสงครามโลกนะครับหลังจากเยอรมันแพ้สงครามเนี่ย
ครับ ครับ คือ อืม ครับ
อะไรที่เป็นของนาซีอะไรที่มีตานกอินทรีถูกทำลายทั้งหมดนะครับ
โอ้เท่ากับว่ากลายเป็น limited ไปเลย
ใช่ครับคนไทยถึงไม่เห็นไงครับ
limited แล้วหายาก ใช่ใช่
คนไทยถึงไม่เห็นว่าทำไมไม่มีกล้องรุ่นเก่าๆเข้ามาเพราะว่าพอจบสงครามเยอรมันแพ้อะไรที่เป็นนกอินทรี
อืม อืม
ทำลายหมดเลยครับ
โอ้ อ่ะถามคุณตุ้มนิดหนึ่งว่า กล้องแบบเนี้ย ที่มูลค่าต่างๆนานาประเมินจากอะไร
หนึ่งเลยครับประเมินจากว่า กล้องชุดเนี้ย
อืม
ผลิตปีไหน
ครับ
ผลิตเพื่อใครฮะ วัสดุมาจากอะไรและเป็นเลนส์ที่เหมืองไหนครับ
โอ
ครับ
้
เพราะว่าหนึ่งเลยก่อนสงครามโลกเนี่ย
ครับ
เราจะต้องอิงไปเลยว่าเป็นกล้องที่ผลิตให้พลเรือน
อืม
หรือผลิตให้ทางกองทัพครับ นะฮะอย่างถ้าผลิตให้ทางกองทัพเนี่ยแน่นอนว่า เลนส์ที่มาผลิตเป็นเลนส์ที่ดีที่สุดครับ
ครับแล้วกล้องในแต่ละตัวเมื่อสมัยก่อนสมัยสงครามแน่นอนว่าต้องเป็น body เหล็ก
ใช่ครับ
เพราะเวลาทหารออกไปรบหรืออะไรเงี้ยมันต้องอะไรที่ทนทานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วกล้องที่เราใช้ในการทางการทหารเนี่ยก็จะมีกองทัพบกกองทัพอากาศกองทัพเรือ
ใช่ครับพี่
แล้วก็มี
แต่ละรุ่นก็มีชื่อไม่เหมือนกันด้วยแล้ว body เหมือนกันด้วยไหมฮะแตกต่างกันไหม
ใช่ครับ body เหมือนกันครับแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันฮะ
เขียนไม่เหมือนกันเรายกตัวอย่าง
ใช่ครับ
ถ้าเป็น marine อ่ะเป็นทหารเรือ
เป็นทหารเรือเนี่ยเราก็จะมีเป็นพวกสองหัวอย่างนี้ก็มีครับสำหรับคนที่สายตาพิการสายตาเอียง
อ่า อย่างนี้เหรอครับอย่างนี้สองหัวอย่างนี้
ใช่ครับ สองหัวเนี่ยอีกหัวหนึ่งเนี่ยสามารถส่องระยะไกลได้แต่อีกหัวหนึ่งส่องใกล้ได้อะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ โอ้
ใช่ครับ
โอ้โห
<laughs>
เป็น combination เป็นแบบดูโอเลยนะ
ใช่
ใช่
อ่
ครับ
ครับ
าโอเคทหารเรือเขาเรียกกล้องอะไร
คลิกมารีนะ
Kriegsmarine
ครับ
แล้วทหารอากาศอะครับ
ลุฟวาเฟอร์ครับ
ลูฟาเฟอร์
ซึ่งสมัยนี้ก็ยังเป็นลุฟฮันซ่าอยู่เลยนะ
อ๋อเป็นเครื่องบิน aircraft
เครื่องบิน
ใช่ครับลุฟแปลว่าอากาศนะ
ลูก
ลุกแปลว่าอากาศ
โอเคโอเคครับแล้วทหารบกล่ะครับ
ครับ แฮร์ครับ
แฮร์
ครับ
โอเค ทำไมถึงเลือกสะสมกล้องต่างๆเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรอ่ะคือคุณตุ้มกับคุณเล็กมีมันต้องคนเราเวลาจะสะสมอะไรบางอย่างเนี่ยหนึ่งต้องใจรัก
ใช่ครับ
ใช่ครับ
สองคือเป้าหมาย
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป้าหมายสะสมเพื่ออะไรครับ
ประเด็นของผมนะฮะหนึ่งเลยตอนแรกเนี่ยผมเห็นว่ากล้องเนี้ย มันมีชื่อประเทศไทยเราอยู่แล้วเราเป็นคนไทยไงพี่
อืม
เฮ้ยมันตีสยามบางคอกเนี่ย มันสมควรจะอยู่ในมือคนไทยครับผมก็เลย้เริ่มสะสมจากตรงนี้มา
โอ ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับมันเป็นสมบัติของชาติเรา
ครับ
และอีกอย่างเนี่ยถ้าเราดูกล้องคาไซส์จริงๆนะฮะมีแค่5ประเทศเท่านั้นครับที่จะมีชื่อประเทศอยู่ในตัวกล้องคาไซส์นะ
ใช่ที่ไซส์ทำให้
อืม
มีประเทศญี่ปุ่นประเทศไทย
ครับ อ่าฮะ
ประเทศฮอลแลนด์ประเทศอังกฤษและประเทศอเมริกา5ประเทศเท่านั้นเองครับ
โอ้โห
เราอยู่1ใน5นะครับแล้วเรามีความภาคภูมิใจนะฮะ บริษัทที่ยิ่งใหญ่เนี่ยบริษัทคาไซส์เนี่ยถือว่าเป็นบริษัททางสายตาที่ใหญ่ที่สุด
อืม
และนำชื่อประเทศเราเข้าไปอยู่ในตัวกล้องมันรู้สึกภูมิใจครับพี่
โอ้ ภูมิใจมากนะ
ครับ
กล้องส่องพระที่ดีต้องดูจากอะไร
เลนส์ครับ
เลนส์
เพราะว่า เลนส์เนี่ยมัน ที่เราใช้อยู่ ที่พวกผมสะสมกันในยุคสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่ามันเป็นเลนส์หินควอตซ์ครับมันไม่ใช่แก้วแบบสมัยปัจจุบันเป็นเหมืองที่นิยมที่สุดก็คือกอตทิงเกน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ตามด้วยพอเกิดสงครามกอตทิงเกนถูกปิด
ครับ
ก็มาเปิดเหมืองเดรสเดน
อ่า
เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วสองเหมืองเนี่ยคุณภาพก็ต่างกันแล้วครับ
อืม
เพราะว่ากอตทิงเกนเนี่ย หินเนี่ยจะอยู่ในน้ำแต่เดรสเดนเนี่ยเป็นแห้งไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นความใสของกอตทิงเกนเนี่ยจะเยอะกว่า
ครับ อืม อืม
จะใสกว่า
อืม
แล้วเหมืองทั้งหมดก็ถูกปิดไปแล้วการทำเหมืองในเยอรมันนี่ไปทำ
สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
ผิดกฎหมายครับ
อืมผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายนะฮะ
ผิดกฎหมายครับเดี๋ยวนี้ถูกปิดไปหมดแล้วไงครับ
อืม เท่ากับว่าเมื่อก่อน เลนส์เนี่ยทำจากหิน
ใช่ครับ
ครับ
หิน
เป็นหินควอตซ์ครับหินควอตซ์เลยครับ
หินควอตซ์อย่างเดียว แล้วในปัจจุบัน
เป็น
เลนส์ multi-coat
ทรายหลอมเป็นแก้วครับเป็นซิลิก้าเป็น
อ๋อ เฮ้ยถ้าเราเก็บรุ่นเก่าๆเนี่ยกับเรา รุ่นใหม่ๆรุ่นใหม่ๆถ้าทำความรู้สึกมันน่าจะดีกว่าไหมเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่เพิ่มขึ้นที่ดีขึ้น
ครับผม จริงครับ
ส่องมันน่าจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเออ
ใช่ครับ ความคิดนั้นนะจริงๆแล้วมันก็ใช้ได้กับบางอย่างอย่าลืมว่าวัสดุบางอย่าง
ครับ
ในสมัยนี้มันหาทดแทนไม่ได้เขาก็เลยต้องเอาแก้วเอาทรายมาหลอมเป็นแก้วเพื่อที่ทำเป็นเลนส์
อืม เป็นประดิษฐ์เอาแล้วก็
ใช่ครับเพราะเหมืองก็ถูกปิดไปหมดแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วการจะได้
เป็น ครับ อืม
หินควอตซ์มาทำเลนส์แต่ละรุ่นเนี่ยเขาเลือกแล้วเลือกอีกนะครับแล้วก็เอาตรงใจกลางของหินจริงๆอ่ะ
อืม
ซึ่ง มันหาได้ยากแล้วก็
ครับ
ความคมชัดความสว่างจริงๆแล้วอ่ะธรรมชาติอ่ะเขาสร้างมาเนี่ย
อืม
ผมว่าเป็นอันหนึ่งที่สุดยอดนะครับเพราะว่าหินควอตซ์จากที่ยุคเก่าเนี่ยสีไม่เพี้ยน
อืม
ครับ
สีไม่เพี้ยนภาพไม่เบลอโฟกัสนิ่ง
อืม
ครับ
ครับผม
เพราะเดี๋ยวนี้แก้วเนี่ยที่เราใช้อยู่ D40 เนี่ยถ้าลองมาส่องเทียบดูถ้า ใจเป็นกลางครับจะรู้เลยครับว่าอันไหนมันดีกว่า
อืมโอเคคือตรงเนี้ยมีผลเยอะเพราะว่าอย่าลืมนะครับการเช่าพระอย่างผมเป็นนักสะสมเนี่ยเวลาผมเช่าพระองค์หนึ่งเนี่ยล้านหนึ่งสมมติล้านหนึ่งเนี่ยถ้าเอากล้องธรรมดาไปเนี่ยบางทีเนี่ยสีเพี้ยน แสงหรือความลึกความโฟกัสมันพลาดไปนิดเดียวเนี่ยเราอาจจะพลาด เช่าพระเก๊ได้เลยนะฮะแต่อย่าลืมนะครับกล้องจะดีแค่ไหนก็ตามไม่ได้บอกว่ากล้องดีส่องแล้วจะเป็นพระแท้นะฮะอันนี้คนละเรื่องนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แยกกันก่อนเพราะว่าแต่กล้องดีก็คืออาวุธที่ดีสิ่งที่เขาฝึกทุกวันคือทำให้เขาเก่งไม่ได้หมายถึงกล้องทำให้เขาเก่งแต่กล้องจะทำให้เขาลดเรื่องของความผิดพลาด เขาเรียกว่า error ลดลงนั้นลงมาแล้วทำให้เขาเรียกว่าคุณภาพหรือว่าผลงานออกมาดีอันนี้กล้องเนี่ยจะมีผลเยอะมากๆนะครับในเรื่องของการส่องแล้วดูรายละเอียดของตัวพระองค์พระเองความชัดเจนความเคลียร์ความสบายตาแล้วก็ความสว่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ากล้องเนี่ยมีผลกับเราเยอะนะครับ กล้องดีต้องแพงไหมอย่างนี้
<laughs> กล้องดีต้องแพงไหมเหรอฮะพี่อันเนี้ยผมตอบเลยฮะว่าที่มันแพงเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ
ฮะ ครับ
เลนส์สมัยก่อนเนี่ยผมต้องอธิบายพี่พองนี้นิดนึงเท้าความไปย้อนหลังนิดนึงฮะ
ครับ
อย่างคำถามตะเกียที่ว่าใหม่เนี่ยย่อมดีกว่าเก่าเนี่ยใช้ได้บางอย่างจริงฮะแต่ว่า
อืม
เลนส์สมัยก่อนเนี่ยพี่อย่าลืมนะฮะนักวิทยาศาสตร์เนี่ย ที่ได้รับรางวัลโนเบลทั้งสิ้นเนี่ย
อืม
คิดค้นขึ้นมาและผลิตขึ้นมานะฮะ
ครับโอ้โห แล้วนักวิทยาศาสตร์เมื่อก่อนเนี่ยผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องสุดยอดมากๆด้วยนะถึงจะ
สุดยอดครับ
ใช่ครับ
ไปอยู่ตรงนั้นน่ะเพราะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ว่าเอาเราพูดถึงฮิตเลอร์แล้วกันเขาต้องเกณฑ์คนที่เป็นสุดยอดหัวกะทิเข้า
ครับ ใช่ครับ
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 มาอยู่ตรงนั้นแน่นอน
ใช่ครับเพราะบริษัท Carl Zeiss เนี่ยนะฮะบริษัท optical ในเยอรมันเนี่ยมีเยอะมากครับพี่พอ
ครับ
แล้ว Carl Zeiss เนี่ยฉลาดมากครับ อย่างสมมติ Zeiss Ikon เนี่ยเขาผลิตอยู่เขาส่งพนักงานไปเลยนะครับ
ครับ
ไปศึกษาและเรียนรู้เสร็จแล้วหาจังหวะ take over ฮะแล้วดึงพนักงานเข้ามาใน Carl Zeiss ดึงเข้ามาในบริษัทแม่
หัวกะทิ
ใช่ดึงเข้ามาครับดึงเข้ามาแล้วมาผลิต
ใช่ดึงหัวกะทิดึงเข้ามาครับ
นี่แหละครับเลนส์ก่อนสงครามเนี่ยทำไมถึงส่องดีกว่า
อืม อืม
เสร็จหลังจากคราวนี้เอกสารเนี่ยเขาถูกเขียนเรียบเรียงไว้ แล้วช่วงสงครามโลกเนี่ย
อืม
ถูกอเมริกาขนไปหมดเลยครับ
อื
นี่ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะฮะมีในหอจดหมายเหตุแห่งชาติซึ่งเราท่านสามารถเข้าค้นคว้าได้เลยครับ
ม อืม ครับ
มันเป็นเรื่องที่ศึกษาได้ทุกคนนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วคราวนี้เอกสารถูกทำลายคราวนี้ก็จะเป็นการจำกันแล้วฮะ
อืม
ว่าเลนต้องระยะองศานี้หลอมอย่างนี้มันก็เลยหลังๆเนี่ยก็เลยจะไม่ดีเท่าก่อนสงครามเนี่ยแล้วส่วนว่าเลนเนี่ยดีๆแพงไหม มีราคาแพงครับพี่
อืม
ครับมีราคาแพงนะ
มีราคาแพงก็อยู่ที่เราเลือกแหละ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่ ถามคุณตุ้มกับคุณเล็กนิดนึงเคยเจอกล้องเก๊ไหม
ครับ
อย่างผมโทษที อย่างวงการพระเนี่ยแน่นอนแม้กระทั่งคุณตุ้มหรือคุณเล็กเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการเนี่ยเราก็จะเจอว่าพระเก๊บ้างเจออะไรบ้างคือเป็นเรื่องของประสบการณ์
ครับ ครับ
ใช่ครับ
กล้องเนี่ยมีเก๊ไหมครับ
เอาส่วนตัวผมเลยนะครับ
อืม
body มีเก๊แต่เลนผมยังไม่เคยเจอเลนเก๊ครับ
อ่า
เพราะว่าอย่างสมมติไซโกนะครับมันก็เป็นเลนของไซโกเขา
ครับ
เพราะว่าเลนเนี่ยเก๊ยากมากครับพี่ปอผมยังไม่เคยเห็นเลนค่ายไหนที่สามารถทำได้เหมือนไซส์เลยฮะหลอดไฟ
ครับ
ยาวคู่กันข้างหนึ่งสั้นข้างหนึ่งผมยังไม่เคยเจอนะ
อืมอืม อ๋อคืออย่างผมเนี่ยเวลาพระเองเนี่ยพระเครื่องหรือแม้กระทั่งFC ทั่วไปที่เป็นนักสะสมเองก็ดีนะครับคือเวลาเราดูพระดูอะไรเนี่ยเราก็จะดูจากพิมพ์ทรงเนื้อหาธรรมชาติทุกอย่างแล้วก็ดูจาก ตัวตัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราดูประเมินจากว่าแท้เก๊ อย่างกล้องเนี่ยก็คือตัว body ตัวเลนส์
ครับ
ครับผม
สมมุติผมไอ้นี่หน่อยนะเอาผมทำกล้องหล่นปุ๊บเลนส์หลุดออกมาผมไปสลับ body แล้วเอาเลนส์อันเนี้ยไปใส่อีกอันหนึ่งที่มันมีมูลค่าแพงกว่าอย่างเงี้ยทำได้ไหมแล้วดูรู้ไหม
ครับ ครับ รู้ครับมันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละรุ่น
อ๋อแน่มีตำหนิมีอะไรที่เราสามารถที่จะดูได้
<laughs> ใช่ฮะ ใช่ครับ
ครับ
ไอ้ที่ถามเพราะว่าเราอยากเพราะเราเป็นนักสะสม
ครับผม
การสะสมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยระหว่างทางไปจนถึงวันที่เราอยากจะออกแบ่งออกมาเนี่ย
ใช่
เรามาเจอคำว่าเก๊ขึ้นมาเนี่ยเงินหายไง
ใช่จริงจริงครับ
เพราะฉะนั้นน่ะคนที่เป็นนักสะสมควรจะต้องศึกษามากๆ
ครับ
แล้วนี่คือเป็นแหล่งข้อมูลในการที่ศึกษาว่ากล้องที่ดีนะครับแล้วก็เลนส์ที่ดีกล้องแท้เป็นยังไงนะฮะเล่นกันยังไงรุ่นไหนนิยมเนี่ยต้องมาชมเลย โอ้โหสุดยอดประเภทของกล้องในปัจจุบันแบ่งเป็นยังไงบ้างครับ
เอาในกล้องปัจจุบันที่คนไทยเรารู้จักกันนะฮะ
ครับ ครับ
คนไทยเรารู้จักเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 รุ่นแค่นั้นเองฮะประมาณนั้นพี่พอเป็นกล้องหลังสงครามซึ่งเราต้องเรียนรู้ก่อนว่า
อืม ครับ อืม
คนไทยเนี่ยเรามาศึกษาพระไม่นานมีการซื้อขายพระเนี่ยไม่นานนี้แล้วก็จะมารู้จักกล้องหลังสงครามก็จะมีเกลียวดำเขียวขี้ม้าอะไรประมาณนี้แหละฮะ
ครับ
โลโก้กลมโลโก้นูน
รถกลมสามแถวอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
สิงห์ดำ
ครับ
โอ้โห
อยู่ประมาณเนี้ยครับ
ที่เราได้ยินกันนะแล้ว
ครับ
ใช่
ก็ราคาไม่เบาเลย
ครับ
<laughs> ราคาเนี่ยอย่างเกี่ยวขี้ม้าเนี่ย
ที่ ใช่ครับที่คนไท
โอ้เป็นแสนเลย
ยรู้แค่เนี้ยเพราะว่ามันไม่มีของเข้ามาให้เห็นไงครับ
ครับ
อ่า
ครับ
ไม่มีของเข้ามาให้เห็น
ใช่ เราหาซื้อไม่ได้นะผมว่า
คือพี่พอครับปัญหาคนไทยเราเนี่ยชอ
ครับ อืม
บแกะเลนกันนะฮะ พอแกะเลนมาปุ๊บเนี่ย
อ้าว
หนึ่งนะฮะผมก็ไม่ทราบว่าเขาแกะมาทำอะไร
แกะทำไมเออ
ใช่ครับผมก็งงฮะเพราะว่าจริงๆเลนเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
เราสามารถดูในตัวกล้องได้เลยครับว่าเป็นเลนหนาบาง
อ้าวเหรอ
ใช่
ส่องดีไม่ดี
APL ไหมดูได้หมดเลยครับ
เป็นกาวอะไร
อ๋อ
ดูได้หมดเลยครับ
มันมีวิธีดูก็คนไทยยังดูหน้าเลนส์ไม่ออกไงครับเขาต้องแกะมาดูขอบเลนส์รอยตัดรอยเจียรอยประกบของกาวใช้กาวอะไร
ฮะ อ๋อ โอ้
กาวอีกอย่างหนึ่งครับที่คนไทยเข้าใจผิดนะครับ
กาวด้วยใช่ไหมอืมเออยังไงครับ
ทุกวันนี้คนไทยชอบกาวเหลือง
อ่าอ่าอ่า
หยิบกล้องมาแกะเลนส์ออกมาปุ๊บกาวเหลืองไหมถามก่อนเลย
อ่า
จริงๆแล้วกาวเหลืองอ่ะคือกาวที่แย่ที่สุดนะซึ่งอายุการใช้งาน
อ๋อ
มันสู้กาวขาวไม่ได้ ทำให้สีเพี้ยนด้วยครับ
อ๋อเออเนื่องจากว่าพระเครื่องทองคำในการเนี่ยเทรดได้
ครับ
อ่า กล้องขายได้ไหม
สบายเลยครับ
สบายเลยเหรอมีคนเล่นมีกลุ่มเล่น
สบายเลยครับ มีฮะ
โอ้แล้วเทรดได้คือ
<laughs> สบายเลยครับ
ผมก็เพิ่งทราบนะเพราะว่า
ครับ
ผมก็ไม่คิดว่ากล้องเนี่ยจะมีสภาพแบบโอ้โหเยอะขนาดนี้แล้วนี่ไม่ได้ว่าเราหาทำตามท้องตลาดได้นะ
ครับ
<laughs> คือเอามาเนี่ยถือว่า 10%
10%ครับ
เพราะคนเล่นกล้องนี่เยอะมากเหมือนกันนะที่เขาแบบใจรักมากนะครับโอ้โหแล้วเวลาเทรดได้เนี่ยทำกำไรได้
ครับ ได้ครับพี่พอได้ฮะ
ใช่ครับ
กล้องหนึ่งตัวราคามูลค่าสมมุติเราทุนเรามา100,000เราสามารถขาย120,000 130,000แล้วมีคนซื้อ
ได้สบายเลย
แล้วมีประกันไหมครับพี่ตุ้มคุณตุ้ม
จริงๆมีครับเราประกันได้ก็คืออย่างน้อยเนี่ย
อ่า อืม
ถ้าส่องไม่เข้าตาหรือว่าพิสูจน์แล้วว่าเลนมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
น่ะอย่างนั้นเราประกันให้ได้เลยครับ
อ๋อแสดงว่ากล้องแต่ละตัวไม่ได้ว่าจะเหมาะกับสายตาทุกคน
ไม่ใช่ครับพี่
ไม่ใช่ครับ
อ๋อยังไงครับคุณตุ้มอธิบายนิดนึงไหมฮะ
เพราะว่าไซส์เนี่ยนะฮะเลนเนี่ยอันหนึ่งเลยพี่เลนเขามี6อย่างนะพี่พอ
ครับ
มีสายตาสั้นสายตายาวนะฮะสายตากลางมีเอียงซ้ายเอียงขวา
อืม
นะฮะ
อ๋อหมายถึงว่าแต่ละเลนส์มีความเหมาะสมด้วยของแต่ละสายตาของคนที่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อเพราะถ้าเราสายตาไม่ได้เอียงแล้วเราไปได้อันที่เอียงมาแล้วเสร็จเลย
มันจะเบลอครับไม่
เสร็จเลย
มันจะเบลอ
ชัด
มันไม่ชัด
ไม่ชัดอ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
เราว่ากล้องไม่ได้ด้วยเพราะบางทีการเลือกกล้องเนี่ยก็ต้องเหมาะกับสายตาของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
ไม่ใช่แค่กล้องแพงอย่างเดียวนะสายตาเราก็มีผลเยอะ
ครับ
ใช่ครับ
มากเพราะฉะนั้นเวลาคุณต้องเวลาเลือกกล้องส่องพระแนะนำ
ครับ
FC หน่อยได้ไหมครับว่าควรจะตั้งต้นจากตรงไหน
ได้ครับเลือกการเลือกกล้องส่องพระนะฮะไม่ยากเลยครับ ขอให้เลือกที่สว่างไว้ก่อนเลยนะฮะ เลนที่สว่างส่องอะไรก็ใสฮะ
มีไฟได้ไหม
ได้ครับ
<laughs> หยอกหยอกมีไฟไง
<laughs> ได้ครับ ได้ครับหาไฟส่อง
เห็นไหมเห็นไหม
หาไว้
ได้ครับ
ผมเห็นบางคนเขามีไฟนะ
ครับโอ้โหเจองั้นยอมเลยฮะต้องเลือกที่ใสแล้วสว่างไว้ก่อนนะครับใสแล้วสว่างไว้ก่อน
สว่าง
เข้ากับตาเราไหมเข้ากับ
โฟกัสตรงไหนใช่ฮะ
สบายตา
ตาเราไหมเท่านั้นแหละครับ
ผมแนะนำเลยครับเลนส์ใสๆยังไงส่องอะไรก็ใสนะฮะไม่ใช่เหลืองๆขุ่นๆอย่างนั้นไม่ใช่ครับเยอะมาก
แล้วฝั่งคุณเล็กล่ะครับ
ก็อย่างที่ พี่ตุ้มบอกมันต้องใสและอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่ ขาดไม่ได้คือถ้าส่องแล้วอ่ะเข้าตาเราไหมเพราะกล้องบางตัว เพื่อนเราบอกดีแต่เราไปส่องแล้วเราอาจจะไม่ชอบเพราะเลนส์แต่ละอย่างมันไม่เหมือนกัน
ครับ
ครับ
ใสเข้าตาเราไหมสีต้องไม่เพี้ยน ภาพต้องไม่เพี้ยน
ครับ
แล้วก็ ส่องแล้วไม่ปวดตา
ครับ
นั่นแหละครับ
โอเคก็ EP นี้นะครับได้ความรู้มากๆเลยว่าประวัติความเป็นมานะในแต่ละยุคแต่ละสมัย generation ของกล้อง ประวัติความเป็นมาคร่าวๆว่าเป็นยังไง EP หน้าเนี่ยห้ามพลาดนะครับเพราะว่า เจาะลึกแต่ละตัวแต่ละรุ่นแต่ละ body รวมถึงเลนส์ต่างๆที่เขาบอกว่าเลนส์ดีมีผลเยอะมากๆมีผลยังไงรุ่นไหนนิยมกันราคาเล่นกันเท่าไหร่ EP หน้าอย่าลืมนะครับห้ามพลาดนะครับแล้วเจอกันครับ
ซึ่งข้างหลังนี่เขาจะมีเขียนในหน่วยงานเลยนะฮะ
ครับ
ว่าอยู่โรงงานอยู่แผนกอะไรเนี่ยครับเนี่ย2/A2 เนี่ยฮะ
อืม
เนี่ยนะฮะเป็นแผนกทดสอบของเขานะฮะแล้วดูโลโก้โฟกนี่ยุคแรกๆเลยครับพี่
โค้ด ครับ โอ้โห แล้วอย่างถ้ามูลค่าการเล่นหาเนี่ย ต้องมีเท่าไหร่เนี่ย
ตัวหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีเป็นแสนนะครับพี่ปอ ผมเนี่ยหลงไหลในช่วงของสงครามโลกที่อะไรที่ผลิตในช่วงสงครามโลกผมว่ามันมีคุณค่าไงฮะมันเป็น
ครับ มีคุณภาพมากด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ